ตั้งแต่วันที่ครูเรียนรู้ เอ็น แอล พี ว่าต้องกราบผัวกราบผัวกราบผัวเนี่ยปีนึงนะทั้งทั้งที่บอสทั้งทั้งที่สามีครูโอ้โหทุกคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีกับลูกกับเมียกับแม่กับพ่อเออไม่เคยให้พ่อทุกคนไปตลาดไม่เคยลืมที่จะซื้อกับข้าวให้พ่อแม่ซื้อขนมปังก็จะต้องมีติดมือให้พ่อแม่คือโอ้กราบได้อะแต่ทำไมครูกราบไม่ได้ไม่ใช่เขาไม่ดีเราต่างหากที่สวมอีโง่ใส่ตัวเองไม่ใช่อีโก้ค่ะอีโง่นี่แหละคิดแต่ว่ากูนี่เหนือเขากูนี่เก่งกว่าเขาเออกูนี่หาเงินเลี้ยงครอบครัวกูนี่เลิศหรูกูนี่เก่งมึงรู้ไหมกูเกียรตินิยมกูจะไปให้กราบผัวกูได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะครูจะบอกคุณนะคลิปกราบผัวเนี่ยมีคนดูหลายล้านคนนะห้าล้านคนสามล้านคนต่อคลิปนะคลิปกราบผัวเนี่ยไปดูกันได้เลยในทีที ติ๊กต็อกเนี่ยของคุณนายน้อยคนดูกับสามล้านของพี่ลุงของใครอีกต่อใครอีกมีคนดูคลิปกราบผัวโอ้ยหลายล้านมากมีคำวิพากษ์วิจารณ์ด่าเยอะมากชมเยอะมากด่าเยอะมากครูไม่เคยสนใจเลยนะทุกคนเพราะเราต้องรู้ก่อนค่ะว่าเราทำอะไรอยู่ครูไม่แคร์คนด่าครูไม่ว่าคนเมาครูไม่ตำหนิคนบ้าแล้วครูไม่เคยถือสาคนนินทาค่ะทุกคนนี่คือเรื่องจริงนี่คือชีวิตครูจริงๆเสียเวลาอ่านแล้วไม่ชอบใจผ่านไม่ดึงมาเข้าตัวเพราะเขาไม่ได้ว่ากูครูคิดแบบนี้กว่าครูจะมีเหตุผลให้กับตัวเองได้ว่าทำไมต้องกราบสามีครูมาเฉลยก่อนค่ะครูที่สอน เอ็น แอล พี ครูมาเฉลยค่ะการกราบสามีกราบที่หนึ่งกราบขอโทษขอโทษนะดูหน้าตานะคะขอโทษนะ ที่ฉันอาจจะไม่ชอบเธอฉันอาจจะดูถูกเธอฉันอาจจะรู้สึกว่าเธอไม่คู่ควรกับฉันหรือที่ผ่านมาฉันขอโทษนะที่ฉันแบบเหยียดหยามเธอฉันขอโทษนะที่ฉันแบบว่าเออไม่เคยเกรงใจเธอเลยเวลาไปกินโต๊ะกับเพื่อนเนี่ยฉันก็ตะกดาข้ามหัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยฉันขอโทษนะในสิ่งที่ฉันทำไม่ดีหรือขอโทษนะที่แบบฉันเป็นเมียที่ไม่ได้ดั่งใจเธอขอโทษนะขอโทษทุกสรรพสิ่งที่เราทำกับเขาอันนี้ขอโทษอันแรกนะขอโทษทุกสรรพสิ่งเลยอันที่สองขอบคุณฟังดีๆขอบคุณนะขอบคุณนะที่อย่างน้อยๆก็ทำให้ฉันรู้ชีวิตว่าการมีคู่มันห่วยแตกแบบนี้นี่เองขอบคุณนะที่มาเป็นสามีที่ขัดกูได้ทุกเรื่องเลยขอบคุณนะที่ทำให้รู้ว่าการมีผัวไม่มีดีกว่าขอบคุณนะที่ให้ลูกกับฉันขอบคุณนะที่อะไรก็ตามขอบคุณทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดีที่เราเรียนรู้จากเขากราบแรกเราขอโทษกราบที่สองเราขอบคุณเอาให้หมดกราบที่สามสำคัญค่ะกราบที่สามคือการกราบอโหสิกรรมซึ่งกันและกันทำไมต้องกราบอโหสิกรรมทุกคนรู้ไหมครูตรรกะเยอะนะเพราะว่าครูเป็นคนคิดเยอะพอครูได้สามข้อนี้มาทุกคนเชื่อไหมคืนนั้นครูไปกราบบอสเลยครูร้องไห้แล้วกอดบอสเลยจริงๆจากสามข้อนี้มันทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างอ่ะหนึ่งปีเต็มๆที่เราไม่เคยกราบเพราะเราไม่รู้เหตุผลกราบทำไมวะกูกราบไม่ได้หรอกกูเก่งกว่าเขาเราคิดแต่แบบเนี้ยทั้งๆที่เขาเก่งกว่าเราตั้งสิบโยชน์แต่เราไม่มองเรามองความเก่งตัวเองแค่เรื่องเดียวนั่นแหละเก่งเรื่องปากไอ้เขานี่เก่งงานยกแบกหามเก่งนู่นนี่เก่งทุกอย่างไม่มองมองตัวเองคนเดียวกูเก่งกูเก่งเก่งแต่ปากทีนี้หลังจากนั้นค่ะเรากราบที่สามคือกราบอโหสิกรรมการกราบอโหสิกรรมคือการกราบที่ฟังให้ดีนะคะทุกคนพอเราได้กราบอโหสิกรรมในสิ่งทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราสองคนไม่ว่าเราจะผิดหรือเขาจะผิดไม่ว่าเราจะถูกหรือเขาจะถูกไม่ว่าเขาจะได้ดั่งใจหรือเราไม่ได้ดั่งใจพอเรากราบอโหสิกรรมค่ะทุกคนมันจะกลายเป็นว่าเราไม่ติดบาปต่อกันเรากราบถ้าสมมติวันนี้สามีคุณมีเมียน้อยเขาเตะคุณเขาไม่ให้เงินคุณหรือเขาทรมานคุณคุณจะได้ไม่ต้องพบเจอเขาอีกทุกภพทุกชาติเข้าใจไหม นี่แหละคือการกราบอโหสิกรรม แต่ถ้าเขาเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ชีวิต ที่คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยตั้งแต่แต่งงานกับเขามาอยู่กับเขามาทำไมคุณรู้สึกว่าคุณน่ะปลอดภัยอบอุ่นเหมือนที่ครูเป็นครูอะตั้งแต่คบบอสยังไม่แต่งยันแต่งยันมีลูกยันถึงปัจจุบันครูรู้สึกสิ่งหนึ่งที่ที่มันไม่สามารถทดแทนอะไรมาทดแทนได้เลยคือความอบอุ่นบอสไม่เคยทำให้ครูรู้สึกขาดบอสไม่เคยทำให้รู้สึกให้ครูแบบอ้างว้างบอสไม่เคยทำให้ครูรู้สึกว่าแบบไม่ได้ดั่งใจอะไรแบบนี้ค่ะคือคือเหมือนเนรมิตให้เราทุกอย่างตั้งแต่เราคบกันนะคะเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าบอสอะเป็นคู่บุญบารมีกับครูถึงแม้ว่าเราอาจจะเป็นคนแบบปากร้ายดูหรืออะไรก็ตามคือเรายังไม่มี เอ็น แอล พี ไงทุกคนตอนนั้นนะคะแต่ตอนนี้เรามีแล้วค่ะตอนนี้เรามี เอ็น แอล พี ในใจเรามีเรามีสติปัญญาแล้วโอ้โหสวดมนต์มาแปดปีทุกคนฟังธรรมะเกือบทุกวันคิดดีพูดดีทำดีทุกวันถ้ามันไม่ได้อะไรเลยไปเกิดใหม่ซะอันนี้บอกตัวเองแปดปีนะคะที่ทำไม่ได้เรื่องแบบยากหรือง่ายนะแต่ทำเพื่อขัดเกลาตัวเอง